กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ละอ่อนเหนือ ละอ่อนเหนือนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมละอ่อนเหนือนะครับ ข้อมูลบนนะครับ ให้หลัก0หลัก3นะครับให้หลัก0หลัก3นะครับ3ตัวให้มา2ชุดนะครับ0 1 1 7 0 3 2ตัวบนนะครับ0 3 0 7 4 3 2 3 3 3 0 0นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับบนนะครับ ล่างนะครับให้มานะครับให้หลัก8นะครับเด่นให้หลัก8นะครับ58 48 24 44 2ตัวอีกรอบนะครับ58 48 24 44นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับละอ่อนเหนือนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเซียนขาชัยภูมินะครับ เซียนขาชัยภูมินะครับ3ตัวให้มานะครับท่านผู้ชม362 057 2ตัวนะครับ1402ผีเด็กนะครับ86 82เลขทูบนะครับ3ตัวนะครับ962 962นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ลอยบนนะครับลอยบนนะครับให้มานะครับให้หลัก3นะครับให้หลัก3นะครับลอยบนนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับต๊ะพาโชค10หน่วยบนล่างต๊ะพาโชค10หน่วยบนล่างนะครับท่านผู้ชมให้หลัก5นะครับให้หลัก5นะครับชอบ5งวดนี้จัดเลยนะครับต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับต๊ะพาโชค10หน่วยบนล่างนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ งวดวันที่2พฤษภาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ชุดล่างนะครับชุดเด่นอาจารย์คมนะครับอาจารย์คมนะครับสรุปล่างนะครับชุดเด่นนะครับให้มานะครับท่านผู้ชม58 59 58 59ชุดรองนะครับท่านผู้ชม 60 90 38 60 90 38 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์คมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ